ครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอก ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี จากทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปในการตอบคอมเมนต์ นะครับของ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ถามมานะครับว่า ในส่วนของ Yamaha ตะ อ่าไม่ใช่เฉพาะ ตระกูล Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ Yamaha แทบจะทุกรุ่นนะครับ Yamaha แทบจะทุกรุ่นนะครับกล่อง กล่อง ที ดี ไอ รีเลย์นะครับแผ่นชาร์จ นะครับ ส่วนมากจะวางอยู่ที่ไหนนะครับถ้าเป็นรถเกียร์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูนะครับว่า ในตระกูล Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ กล่องควบคุมระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆจะวางอยู่ณบริเวณไหนจุดไหนนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับโดยปกติแล้วนะครับ รถเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลเมดอัลฟานะครับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าตระกูลสปาร์คนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะถามหาบ่อยมากที่สุดก็คือ แผ่นชาร์จอยู่ตรงไหน นะครับแผ่นชาร์จวางอยู่ตรงไหน รีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหน นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถอดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนครับ นะครับก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทักถามเข้ามาบ่อยๆนะครับสำหรับตระกูลสปาร์คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปาร์คหรือตระกูลเมดอัลฟานะครับเพื่อนๆนะครับ ในตระกูลเมดอัลฟานะครับในตระกูลเมดรุ่นเก่าๆนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าฝาครอบ ใต้เบาะนะครับฝาครอบใต้เบาะนะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าฝาครอบใต้ถัง นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นถังน้ำมันไง นะครับ เพื่อนๆจะต้องถอด นะครับ ถอดฝาชุดนี้ออกนะครับฝาครอบใต้ถังหรือว่าใต้เบาะนะครับ ถอดออกมาเพื่อนๆก็จะเห็น แผ่นชาร์จ นะครับแผ่นชาร์จแล้วก็ รีเลย์ไฟเลี้ยวจะอยู่ ใต้เบาะนะครับเพื่อนๆอ่า จะเรียกว่าใต้เบาะหรือว่าใต้ถังน้ำมัน นะครับหรือว่าใต้ยูบ็อกก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะครับ วางถังน้ำมันวางยูบ็อกไม่เหมือนกันนะครับแต่หลักๆก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงบริเวณฝาครอบใต้เบาะนะครับเพื่อนๆในตระกูลสปาร์คก็เหมือนกันครับเพื่อนๆย้ายมาที่สปาร์คครับ นี่นะครับจุดต่างๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือจุดห้อย นะครับจุดห้อยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ในของตระกูลสปาร์คหนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับตัวนี้สปาร์คหนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้อง นะครับถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนรีเลย์สตาร์ท เพื่อนๆจะ เปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆต้องถอดแผ่นชาร์จออกแล้วก็เอามือล้วงนะครับเพื่อนๆถึงจะถอดได้นะครับหรือไม่ก็ต้องถอด U-box ยกออกมาแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่การที่จะเราจะถอด U-box นะครับ แต่การที่เราจะถอด U-box มันจะติด อ่า นะครับเพื่อนๆจะติดอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะติดอยู่ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ จะติดอยู่ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่แล้วก็สายไฟของชุดรีเลย์สตาร์ทนะครับจะเกี่ยวไว้นะครับดังนั้นเราจะต้องถอดชุดแบตเตอรี่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราจะยก U-box นะครับ เอานะครับเรามาดูบ้างนะครับว่า ภายใต้ U-box หรือว่า ใต้เบาะของเรานะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะมารวมอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับตระกูลสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับกล่องนี้นะครับ ก็คือ คืออย่างพี่น้อง นะครับพี่น้องจำได้บ่นะครับเคยทำคลิปไป น่าจะเมื่อปีที่แล้วนะครับไอ้กล่องตัวนี้ นะครับไอ้กล่องตัวนี้ก็คือคอนเดนเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์ นะครับหรือว่าตัวเก็บกักประจุไฟสำรองประจุไฟไว้สำหรับสตาร์ทนะครับสำหรับสตาร์ทนะครับ ถ้า ถ้ารถไม่มีแบตนะครับถ้ารถไม่มีแบต ในตระกูลสปาร์คนี่จะมีอยู่สองรุ่นนะครับเพื่อนๆจะมีอยู่สองรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับรุ่นแรกไม่มีคอนเดนเซอร์นะครับรุ่นแรกไม่มีคอนเดนเซอร์ถ้าแบตหมด ถ้าแบตหมดหรือแบตอ่อนโวลต์ไม่ถึงนะครับจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับในรุ่นแรกนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆในรุ่นที่สองนี้จะวางคอนเดนเซอร์มาเหมือนกันกับสปาร์คหนึ่งสามห้านะครับ ซึ่งถ้าไม่มีแบตเตอรี่เพื่อนๆสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ น่าจะประมาณสามครั้งนะครับติดก็ติดไม่ติดก็ต้องหาแบตมาใส่แหละครับเพื่อนๆนะครับ สำรองไฟไว้ประมาณนี้นะครับให้เราสตาร์ทอันนี้เรียกว่าคอนเดนเซอร์ หรือภาษาภาษาอิเล็กทรอนิกส์เอื่นๆอย่างละ C หรือ R ล่ะ นะครับผมจำบ่ได้ครับ เอาเป็นว่าผมเรียกว่าคอนเดนเซอร์ก็แล้วกันนะครับตัวเก็บกักประจุไฟสำรองไฟสำรองไฟไว้ สำหรับการสตาร์ทชั่วคราวนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีก็ อ่าสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับต่อมานะครับรีเลย์สตาร์ทนะครับรีเลย์สตาร์ทจะมีสายไฟจากแบตเตอรี่มาเข้าแล้วก็สายไฟจากระบบสตาร์ทแล้วก็สายกาวนะครับกล่องใหญ่ๆกว่าเพื่อนนะครับก็จะอยู่ ใต้ U-box เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับต่อมา อันนี้เรียกว่ารีเลย์สตาร์ทนะครับรีเลย์สตาร์ทจะมีสายไฟเข้าสองสายนะครับสายไฟเข้าหนึ่งเส้นออกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะถูกวางอยู่ใต้ U-box เหมือนกันนะครับไหนเรามาดูหน่อยซิรีเลย์รุ่นนี้เขาเขียนว่าไงบ้าง นะครับ ก็รีเลย์รุ่นนี้นะครับก็ ใช้กระแสไฟอยู่ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ กระพริบอยู่ที่ แปดสิบห้า ครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วก็รีเลย์ตัวนี้จะจ่ายไฟให้กับหลอดไฟ ข้างละ สิบ วัตต์นะครับ ข้างละ สิบ วัตต์ จำนวนสอง สองหลอดต่อข้างนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่ง ด้านซ้ายของตัวรถนะครับเพื่อนๆ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถจะเป็นกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ หรือว่า อี ซี ยู นะครับ โมโหว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อไปยังไงแต่ก่อนแรกๆก็เป็น ซี ดี ไอ ครับหลังๆมาเป็น อี ซี ยู นะครับ ล่าสุดเป็น อี ซี เอ็ม วัฒนาพี่น้องนะครับเอาเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเหน็บอยู่ด้านข้างของ U-Box ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นจุดศูนย์รวมของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบตเตอรี่ นะครับ คอนเดนเซอร์ รีเลย์สตาร์ทรีเลย์ไฟเลี้ยวแผ่นชาร์จกล่อง ซี ดี ไอ จะรวมอยู่ประมาณนี้ณช่วงบริเวณนี้นะครับสำหรับรถเกียร์ของ ยามาฮ่านะครับจะอยู่บริเวณนี้แหละนะครับแทบจะทุกรุ่นนะครับใช้ความว่าแทบจะทุกรุ่นนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกรุ่นเด้อ นะครับตระกูลสปาร์ค นะครับสปาร์คฟิน เมดอัลฟาตระกูลเมดรุ่นเก่าๆนะครับ กล่อง ซี ดี ไอ แผ่นชงแผ่นชาร์จจะวางอยู่บริเวณนี้แผ่น หมวดแบตเตอรี่ก็จะวางอยู่ตำแหน่งเดียวกันแทบจะทั้งหมดนะครับกล่อง ซี ดี ไอ ก็จะวางอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ในรุ่นใหม่ๆแผ่นชาร์จอาจจะมาอยู่ถ้าเป็นรถออโต้แผ่นชาร์จ นะครับจะอยู่โครงโครงด้านหน้านะครับโครงด้านหน้าด้านล่างตรงๆพักเท้านะครับเพื่อนๆนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับฝากช่องหัดทำเกษตรยามว่างแล้วก็ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกช่องนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่จะเอามาอัปเดตเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาถอด มาดูวิธีการถอดแล้วก็เช็คแรงดันปั๊มติ๊กกันครับ